สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาดูดวงให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ และสำหรับใครที่มีลัคนาสถิตที่ราศีกันย์ตามปฏิทินไทยนะคะ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มคำทำนายนะคะ อาจารย์ก็จะขอแจ้งไว้ก่อนนะคะ ว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณ ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็อาจารย์ดูดวงให้ครั้งนี้นะคะ เพื่อให้คุณใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็อยากให้คุณระมัดระวังนะคะ และ การดูดวงในครั้งนี้นะคะ อาจารย์แนะนำว่าไม่ควรนำไปตัดสินชีวิตของคุณในเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ ขอให้ดูเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตหรือว่าแนวทางในการวางแผนชีวิต แล้วก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ มาเริ่มเปิดไพ่กับชาวกันย์กันเลยนะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่กับคุณทั้งหมด 10 ใบนะคะ มาดูไพ่ใบที่ 1 ของชาวกันย์กันเลยค่ะ ใบที่ 1 ตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้ ชาวกันย์คุณได้ไพ่ The Knight of Wands นะคะ ก็คืออัศวินถือไม้เท้านั่นเองค่ะ อาจารย์มองว่าตัวของชาวกันย์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ ไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงมีการเคลื่อนไหวเนาะ สถานการณ์ยังไม่อาจคาดเดาได้ แล้วก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในเรื่องการงาน คุณอาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวกับเรื่องงาน เช่นเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ นอกจากนั้นยังหมายถึงว่าต้องระวังความใจร้อนในการทำงาน คุณอาจจะทำงานเสร็จเร็วแต่ขาดความรอบคอบ ทำให้งานผิดพลาดและต้องมาแก้ไขทีหลังได้เนาะ ด้านการเงินอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นักนะคะ เพราะมักจะใช้จ่ายไปกับการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ความรักในผู้หญิงหากยังโสด คุณอาจได้พบใครบางคนเข้ามา เป็นคนที่บุคลิกกระฉับกระเฉงดูมีเสน่ห์ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้สนใจคุณมากพอที่จะหยุดอยู่ที่คุณเนาะ ในผู้ชายคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ ทำให้มีโอกาสเจอคนรู้ใจได้ไม่ยากนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่2ของชาวกันย์กันเลยนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้สิ่งที่เข้ามากระทบ ชาวกันย์นะคะ คุณได้ไพ่ The Page of Pentacles นะคะ ก็คือไพ่มหาเล็กถือเหรียญนั่นเองค่ะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะ เดือนพฤษภาคม คุณมีโชคลาภทางการเงินเข้ามา อาจได้รับของขวัญของฝากที่ถูกใจ หรือได้รับเงินโบนัสค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะคะ สภาวะทางการเงินจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นอย่างช้าๆเนาะ ในเรื่องการงานหากว่ายังว่างงานอยู่ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้งานใหม่ แต่อาจจะไม่ใช่งานที่คุณชอบมากนักนะคะ เป็นช่วงที่ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆในชีวิตมีแผนหรือโครงการที่จะเรียนต่อนะคะ ในคนที่ทำงานส่วนตัวมีโอกาสก้าวหน้าแล้วก็แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ แบบมีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น รวมถึงอาจจะมีการจ้างลูกน้องเพิ่มขึ้น เพิ่มจำนวนลูกน้องอย่างนี้นะคะ ความรักยังไม่ค่อยเด่นมากนักในช่วงนี้ แต่หากมีคนรักอยู่แล้วก็อาจจะมีอารมณ์เบื่อคนรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่3 อนาคตจะเป็นเช่นไรในด้านเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ คุณได้ไพ่ The Two of Cups ก็คือไพ่2ถ้วยนะคะ คุณมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องการงานนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะให้พรีเซนต์หรือว่าโปรโมทผลงานให้กับเจ้านายได้เห็นถึงศักยภาพของตัวคุณเอง เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานเริ่มเปิดใจให้กับคุณนะคะ ความสำเร็จในเรื่องงานก็จะเป็นไปในลักษณะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ อาจารย์อยากให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้จะช่วยให้เจ้านายเอ็นดูคุณมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้ใช้เวลากับครอบครัวและก็เพื่อนฝูงนะคะ หากมีปัญหาขัดแย้งกันก็มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายนะคะ นอกจากนั้นหากใครที่ยังโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะพบรักในอนาคตอีกด้วยนะคะ
ข้าวเกษตรกรไทยหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada นะคะ ข้าวดีเหนียวนุ่มหอมอร่อยค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวและก็ ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวเกษตรกรไทย ขายโดยเกษตรกรนะคะ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะคะ อาจารย์จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ
มาต่อที่ไพ่ใบที่4 ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมาของคุณ คุณได้ไพ่ The Ten of Cups นะคะ ก็คือเป็นไพ่10ถ้วยนั่นเองค่ะ ของชาวกันอาจารย์มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะได้ใช้เวลาร่วมกับคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษเนาะ หรืออาจจะมีการพบปะพูดคุยกับญาติพี่น้องนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่หวือหวามากนัก แต่เป็นช่วงเวลาที่ราบเรียบเรื่อยๆนะคะ สบายๆนะคะ คุณมีความอบอุ่นในครอบครัวเป็นอย่างดีเนาะ สำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วค่อนข้างเข้าอกเข้าใจกัน พร้อมที่จะฝ่าฟันเรื่องต่างๆไปด้วยกันอย่างเข้มแข็ง คุณทั้งคู่เริ่มมองอนาคตในเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้นว่าอยากให้มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ในคนโสดมีโอกาสเจอคนเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูไพ่ใบที่ 5 ของชาวกันย์กันเลยนะคะ สิ่งที่ผ่านมาในอดีตของชาวกันย์เกี่ยวกับลูกน้องและก็บริวารนะคะ คุณได้ไพ่ The Ace of Swords นะคะ ก็คือไพ่หนึ่งดาบ คุณอาจจะมีความรู้สึกกดดันและก็เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต เป็นช่วงที่คุณอาจจะไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้เนาะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นภาระหนักที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเพียงลำพัง แสดงว่าในอดีตที่ผ่านมาการงานของคุณค่อนข้างที่จะกดดันนะคะ แล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งกับลูกน้องหรือว่าเพื่อนรุ่นน้องในที่ทำงานนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินหรือว่าช็อตเนาะ หรือว่าหมุนเงินไม่ทันทำให้คุณเครียดได้นะคะ ชาวกันย์มาดูไพ่ใบที่ 6 ของคุณกันเลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณได้ไพ่10 ดาบ The Ten of Swords นะคะ คุณอาจจะมีความผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นได้เนาะ อาจารย์มองว่าอย่างนั้นนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกของตัวคุณเองด้วยก็ได้เนาะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพ่ายแพ้หรือว่าถูกหักหลังจากคนที่ไว้วางใจนะคะ ในเรื่องการงานอาจารย์อยากให้คุณระวังปัญหาแล้วก็ความกดดันจนถึงขั้นขีดสุด อาจจะทนไม่ไหวต้องลาออกจากงานนะคะ ในบางท่าน ในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวระวังปัญหาหนักต้องปิดกิจการได้เลยนะคะ สถานการณ์ของบริษัทค่อนข้างที่จะตึงเครียด ระวังการโดนโกง การเงินไม่ค่อยดี ระวังปัญหาหนี้สินหรือว่าหมุนเงินไม่ทันด้วยนะคะ ในเรื่องความรักอาจจะเจอความผิดหวังเนาะ คนรักอาจจะตีตัวออกห่างทำให้คุณเสียใจเป็นอย่างมากสุขภาพ ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 7 ชาวกันย์แนวทางในการแก้ไขปัญหาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ คุณได้ไพ่ The Sun นะคะ ก็คือเทพแห่งแสงสว่างเนาะ คุณจะมีความมุ่งมั่นและก็มีกำลังใจที่จะแก้ปัญหาต่างๆในช่วงเดือนนี้ให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ข้อดีของคุณก็คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดี แล้วก็มีความมั่นใจในศักยภาพของตัวคุณเองนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหน คุณก็จะมีกำลังใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งที่จะฝ่าฟันไปให้ได้เนาะ ซึ่งมันจะส่งผลให้เรื่องราวรวมไปถึงปัญหาต่างๆเนี่ยไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดและก็วิตกกังวลอยู่เลยนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังเรื่องที่คุณอาจจะมีอัตราที่มากจนเกินไปนะคะ หรือว่าควรมั่นใจอยู่ในระดับกลางๆจะดีกว่าเนาะ แต่โดยรวมแล้วสถานการณ์ต่างๆจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 8 ของคุณกันเลยนะคะ คนที่อยู่รอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือว่าคนรักคุณในไพ่ The Fool นะคะ ก็คือเทพแห่งความสำราญนะคะ อาจารย์มองว่าระยะนี้เพื่อนฝูงรอบข้างของคุณค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตชิลๆสบายๆ ไม่เครียดนะคะ หรือว่าไม่กดดันอะไรมากนัก อาจจะมีการพบปะเจอกันกับเพื่อนฝูง มีการปาร์ตี้สังสรรค์กันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็อาจจะได้พบกับเพื่อนฝูงใหม่ๆด้วยเนาะ แต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้แน่นแฟ้นมากนักนะคะ การงานในช่วงนี้อาจจะน่าเบื่อ ทำให้คุณไม่ค่อยมีกระจิตกระใจให้ความสนใจในเรื่องการงานมากนัก ยังไงก็ตามนะคะ คนรอบข้างก็จะคอยจับตาดูคุณอยู่เนาะ ควรระวังความเฉื่อยของตัวคุณด้วยนะคะ การเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ ควรยับยั้งการใช้จ่ายตามใจตัวเองมากเกินไปไปด้วยนะคะ มาต่อที่ไพ่ใบที่ 9 ความคิดภายในใจสิ่งที่คาดหวังเอาไว้นะคะ คุณได้ไพ่3ถ้วย The Three of Cups นะคะ คุณนะคะจะมีความรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนเนาะ แล้วก็คุณทำตัวสบายๆ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากนะคะ อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเด็กๆ ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะมีความคิดอยากเดินทางท่องเที่ยว ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง หรือใช้เงินซื้อของขวัญของฝากให้เพื่อน ในช่วงนี้คุณจะไม่อยากให้ใครมาคาดหวังหรือมากดดันคุณมากนัก อยากให้คนอื่นๆทำตัวสบายๆกับคุณนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะติดเพื่อน แล้วก็ชอบเข้าสังคมมากเป็นพิเศษนะคะ มาดูไพ่ใบที่ 10 ของคุณนะคะ ไพ่ใบที่ 10 ไพ่บทสรุปนะคะ คุณได้ไพ่1ไม้เท้า The Ace of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าโดยสรุปแล้วที่ ถ้าคุณจับได้ไพ่ใบนี้ อาจารย์มองว่าค่อนข้างดี แล้วก็ให้โชคเรื่องการงานอย่างมากนะคะ หากใครที่กำลังมองหางานใหม่อยู่ มีโอกาสที่คุณจะได้งานสูงถึง 80% เลยนะคะ อาจารย์มองว่าแบบนั้นเนาะ หากไม่ได้คิดจะเปลี่ยนงานก็มีแนวโน้มว่าจะมีโครงการหรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามาให้คุณได้ทำ แล้วก็ได้แสดงศักยภาพของตัวคุณเองออกมา เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นทำ แล้วก็ได้แสดงศักยภาพของตัวคุณเองออกมา เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องการงานมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งจะสามารถนำไปต่อยอดเป็นผลงานในอนาคตได้ ช่วงนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้น มีพลังงานและก็ความคิดสร้างสรรค์ที่เต็มเปี่ยมนะคะ ในเรื่องการเงินอาจจะมีรายได้เข้ามาจากความสามารถของตัวคุณเอง ส่วนในเรื่องความรักจะเป็นช่วงเวลาที่มีความจริงจังต่อกัน และก็มีโอกาสสานต่อความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ อาจารย์ก็ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบรบกวนทุกท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปต่อๆไปในเดือนต่อๆไปให้ทุกท่านนะคะ หาก มีคำถามหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อาจารย์จะอ่านแล้วก็พยายามตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกท่านผู้ติดตามทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและก็มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ